นี่ครับ โฉนดมรดกของคุณที่คุณปู่ฝากผมไว้
ที่สวนเงาะนี่เหรอคะ
ใช่ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ แต่ฉันคงทำต่อไม่ไหวหรอก ร้อนก็ร้อน โอ้ยผิวฉันเสียหมดเนี่ย โอ้ แล้วดูดิ ฉันเป็นสาวเป็นแซ่เนี่ยมาทำสวน คนแถวนี้ก็ไม่รู้จะไว้ใจได้หรือเปล่า น่ากลัวค่ะ โอ้ยฉันอะลำบากใจในความสวยของตัวฉันเองมากเลยค่ะ ไปไหนเนี่ยอันตรายอะคุณ
เอาพูดเสร็จแล้วเหรอ ขนาดเนี้ยใครแยกออกไหนคนไหนสัตว์ป่าสงวนนะคุณ
ใช่ใช่ไหมล่ะ เอ๊ะแต่ฟังดูแปลกๆอยู่นะคะ เออคุณว่าแต่วันนี้อ่ะยอดผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตในอำเภอของคุณอ่ะเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
10-20คนได้มั้งเสียก็ประมาณ7-8คนอะ
อ๋อ ปู่ฉันอ่ะก็เป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมล่ะ ฉันอ่ะอุตส่าห์เก็บเงินเนี่ยส่งมาให้บอกให้ไปฉีดวัคซีน สุดท้ายไปฉีดวัคซีนบาดทะยัก เป็นไงล่ะ ตายเลย เฮ้ย
คุณก็ได้มรดกไม่ใช่เหรอ
ฉันอยากได้เงินสด
ก็เรื่องของคุณสิไปแล้วพามาดูสวนแล้วผมกลับแล้วนะ
ขอบคุณมากค่ะ ทำไมไม่ทิ้งเงินไว้ให้เราเนี่ยโอ้ย ทิ้งสวนไว้ให้ลำบากเลยเรา ถ่ายรูปโพสต์ขายดีกว่า ต้องมีคนสนใจแน่เลย เงาะก็กำลังสุกเลย ต้องถ่ายรูปหน่อย อืม โหต้องมีคนสนใจแน่ แต่ต้องโพสต์ขายเลยดีกว่า อ่ะเบอร์ใคร ฮัลโหลค่ะ อะไรนะ เฮ้ย จริงเหรอ บริษัทเนี่ยนะปิด พูดจริงใช่ไหมเนี่ย อะไรนะ ให้ดูข่าวเหรอ เออเออเออ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เฮ้ย ปิดได้ยังไงเนี่ย ไหนดูข่าวสิ
แม้เดือนมิถุนายนรัฐบาลจะเริ่มผ่อนปรนให้เปิดโรงแรมได้ แต่กลับเริ่มมีสัญญาณการปิดกิจการแบบไม่มีกำหนดของโรงแรมที่มีลูกค้าหลักเป็นชาวต่างชาติ และนี่ถือเป็นผลกระทบที่หนักที่สุดในรอบหลายสิบปี
ทำไงอ่ะทีนี้บริษัทก็ปิดกระทันหัน ค่ารถค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าบัตรเครดิต รูดเพลินไปหลายหมื่นเลย จะเอาตังค์ไหนไปใช้เนี่ย โห เงาะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดินมาวันนึงแล้วยังไม่ทั่วสวนเลย โอ้ยไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีเนี่ย เดี๋ยวเก็บชิมสักลูกดีกว่า
อ้าวน้องกลับมาอยู่บ้านแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ พี่จะไปสวนเหรอ
ใช่พี่จะไปสวน โอ้ของน้องนี่ได้เยอะนะเงาะสวยลูกดกด้วย
แค่เก็บผลไม้ขายเนี่ยนะคะพี่ได้เยอะ
ได้เยอะแน่นอนลองดูพี่ไปแล้วพี่สายแล้ว
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
จ้า
เอาวะ ลองดูสักตั้ง